ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ ขั้นแรกให้เราทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นนะครับพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงไป inwmats dot com จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ ในเว็บไซต์ก็จะแสดงหน้าเพจนะครับ แล้วก็มีข้อความต่างๆนะครับ ให้เราทำการเลื่อนหน้าเพจลงมานะครับ จนมาเจอข้อความว่าสนใจสมัครเรียนออนไลน์นะครับ คลิกที่นี่ให้เราทำการคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับก็จะมาสู่ในส่วนของการกรอกข้อมูลสมาชิกนะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลลงไปนะครับ ก็ชื่อก็เป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องมีเด็กชายหรือนายก็ได้นะครับ ก็เป็นสดายุนะครับ ทองลอยนะครับ username นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อง่ายต่อการล็อกอินนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปนะครับ โอ เอส เอส นะครับ ส่วน password นะครับกำหนดเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับ แล้วแต่เรานะครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ อีเมลนะครับ ก็ของผมก็เป็น at hotmail dot com นะครับ เบอร์มือถือก็เป็นเบอร์มือถือผม จากนั้นนะครับให้เราทำการกดที่ปุ่มสมัครสมาชิก ระบบก็จะทำการแจ้งว่าคุณได้ทำการสมัครสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณายืนยันการสมัครโดยเช็คอีเมลของเรานะครับ ถ้าหากไม่พบอาจจะอยู่ใน junk mail นะครับ ให้ก็ให้เราทำการเเปิดนะครับอีเมลที่เราทำการสมัครไว้นะครับ ของผมสมัคร Hotmail ก็คลิกเข้าไปที่เว็บ Hotmail นะครับของผมนะครับเข้ามาที่ Inbox เลยนะครับ ส่วนถ้าใครหาไม่เจอนะครับ อาจจะอยู่ที่ junk ก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ที่ junk นะครับ ของผมระบบส่งเข้ามาที่ Inbox ได้นะครับ ก็ทีนี้นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปที่ข้อความนะครับ สมัครสมาสมัครเตรียมสอบแข่งขันนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ นี่คือระบบตอบกลับอัตโนมัติ เขาก็แจ้งมานะครับ ก็จะแจ้งว่า username ที่เราสมัครก็คือ mod นะครับ แล้ว password ก็เป็น ห้าเจ็ด ตัวนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีลิงก์มาให้เรานะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปนะฮะก็ระบบก็จะแจ้งว่าเราได้ทำการสมัครสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ การสมัครสมาชิกเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ทีนี้ก็ให้เราลองเอ่อคลิกที่ชื่อนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบของเรา นะครับ ทีนี้นะครับก็ทำการ ล็อกอินด้วยชื่อของเรานะครับ ที่สมัครเมื่อกี้นี้ก็เป็น M O S S นะครับ password เป็น หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เป็น password เพื่อที่จะ แนะนำการ ล็อกอินเฉยๆนะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าไป ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแสดงของรายละเอียด Account นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่เราได้ทำการสมัครไว้ก็จะมี username email นะครับ ต่างๆนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า Group Level ก็คือส่วน แสดงนะครับผมก็จะแสดงออกมาว่ายังเป็นสมาชิกที่ไม่ได้ลงทะเบียนอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการลงทะเบียน โดยการคลิกที่ ลงทะเบียนคลิกที่นี่นะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือเตรียมสอบระดับป หนึ่ง ป สาม ป สี่ และป ห้า ป หก นะครับ เราก็ทำการเลือก ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ให้ตรงกับที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมเลือกเตรียมสอบแข่งขัน นะครับ แก้ปัญหาระดับป สาม ป สี่ นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นมานะครับ คุณได้ทำการสมัครเตรียมสอบแข่งขันการคิดระดับชั้นป สาม และป สี่ นะครับ ค่าลงทะเบียน เจ็ดร้อย แปดร้อยเจ็ด บาทนะครับ ก็ให้เราจะพิมพ์ตัวเลขที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็เป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม นะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะเห็นตัวเลขนี้แตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อเป็น เอ่อ เป็นโปรแกรมสำหรับการยืนยันว่าคุณต้องการที่จะสั่งซื้อจริง เอ่อ ลงทะเบียนจริงๆนะครับผม จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนครับ ระบบนะครับก็จะทำการสร้างบาร์โค้ดนะครับ เพื่อที่จะนำบาร์โค้ดนี้นะครับ ปริ้นออกมานะครับ แล้วก็ทำการ ปริ้นบาร์โค้ดนี้ออกมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ไปยื่นให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ยิง ยิงบาร์โค้ด แล้วก็สามารถที่จะชำระเงินได้ทันทีเลยนะครับ จำนวนเงิน แปดร้อยเจ็ด บาทนะครับผม ทีนี้นะครับก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการชำระนะครับ เราจะแบ่งด้วยกัน สอง วิธีก็คือชำระที่เซเว่นนะครับ โดยการปริ้นออกไปนะครับ หรือถ้าจะสะดวกเป็นโอนเงินผ่านทางธนาคารนะครับ ก็เป็นข้างล่างนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ปริ้นออกมาได้เหมือนกันนะครับ ชำระผ่านทางธนาคาร แล้วก็ทำการโทรแจ้งนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดคลิกที่นี่เพื่อปริ้นนะครับ ก็คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ เราทำการปริ้นนะครับ สมมติว่าทำการปริ้นไป ปริ้นเสร็จนะครับ ก็ใบที่เราปริ้น ออกมานะครับ เอาใบที่เราทำการปริ้นนะครับ ออกมาแล้วก็ไปยื่นที่เซเว่นนะครับ ให้พนักงานเซเว่นยิงบาร์โค้ดก็จะแล้วก็จ่ายเงินนะครับ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นการขั้นตอนการสมัครนะครับ ระบบ ก็จะสามารถใช้งานเว็บไซต์ได้ทันทีเลยที่พนักงานเซเว่นยิงบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับผม จบขั้นตอนในการสมัครสมาชิกและการลงทะเบียนครับ